ขอโทษนะคะที่เราทุกคนที่ตะกี้นี้เราจับรางวัลอยู่ดีๆแล้วน้องชายก็มาผลักนี้หกล้มลงไป คือเขาก็เข้าข้างลูกชายตลอดแหละ คนจีนก็เป็นแบบนี้ถูกไหมคะ
我跟你说你。
ทุกคนจีนก็เป็นแบบนี้แหละ เข้าข้างเด็กผู้ชาย ขอโทษนะคะที่เราทุกคนที่ตะกี้นี้เราจับรางวัลอยู่ดีๆแล้วน้องชายก็มาผลักนี้หกล้มลงไป แล้วตอนนี้โลป้ามากลับมาเคลียร์กันอยู่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาจับรางวัลต่อตรงเวลา 1 ทุ่มนะคะ เวลาตอนเย็นนะคะ เจอกันนะคะ ขอโทษค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ คืออย่างนี้มาม่าเขา
ไม่ใช่ ไม่ใช่มาม่า ให้เราขายก่อน ให้เราขายก่อน แล้วก็เขาก็ทิ้งไป เขาไม่ให้ขายนะคะ แล้วก็เราก็กะว่าวันนี้จะเคลียร์ได้แล้ว พอจะเคลียร์เสร็จแล้ว แล้วเราคิดว่าเราจะขายได้ แล้วเขาไม่ให้ขายอะ ทีเนี้ยยังเคลียร์ไม่ได้ เขาไม่ให้อะ แล้วนี่ก็รับปากแฟนคลับไปแล้ว นี่ก็ส่งวิดีโอไปแล้ว ก็ลงวิดีโอไปแล้วว่าวันนี้เราทุ่มหนึ่งเราจะมาไลฟ์ต่อ แล้วเราก็จะมาไลฟ์ให้รางวัลต่อ เราก็จะมาให้รางวัลต่อ มาจับรางวัลต่อ เราก็จะมาขายต่อ เราก็คิดว่าเราจะสู้ไปถึงที่สุด เราจะได้ แต่ไม่คิดว่าเขาไม่ให้อะ เขาไม่ให้เลยอะ คือยังไงก็ไม่ให้อะ นี่ไม่รู้จะทำยังไงอะ สต็อกไม่มีเลยอะ ไม่ให้ ไม่ให้แม้แต่สักตัวนึงก็ไม่ให้อะ แฟนคลับหลายคนที่ให้กำลังใจ แล้วก็รักนี้ขนาดนี้ แล้วก็ติดตามนี้มาขนาดนี้ แล้วก็คือตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะ มีแต่คนบอกให้กำลังใจนี้ตลอดเลย แล้วนี่ก็คิดว่านี้ต้องสู้ต่อไป แต่เขาอะไม่คิดอย่างนั้น เขาว่าเขาขายส่งให้กับประตูน้ำบอเบ้อยู่แล้วไง เขาขายมานานแล้วอะ เขาขายมาเป็น 4-5 ปีแล้วอะ เขามีลูกค้าอยู่ในมือแล้วอะ เขาก็มีกำไรถูกไหม แต่เราเพิ่งขายไง เราเพิ่งไลฟ์ไม่ถึงอาทิตย์ 2 อาทิตย์เอง เราก็ไม่มีลูกค้าไง ถูกไหมคะ เราก็ต้องสู้ ถ้าเราขายครึ่งปีหรือว่าเราขายปีหนึ่ง เราก็ต้องมีกำไรอยู่แล้วถูกไหมคะ ค้าขายมันก็เป็นแบบนี้เนาะ มันก็ไม่ใช่ว่าขายครั้งแรก 10 วันแรกหรือว่าเดือนแรกก็จะมีกำไรถูกไหม มันต้องค่อยๆไปใช่ไหม แต่พวกเขาคือเราบอกกับหม่าม้าคือให้เขาขอร้องน้องชายหน่อยว่าให้ขายของได้ไหม แล้วคือที่รัก แฟนคลับที่รักทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะว่า คือคนจีนอ่ะเขาเข้าข้างลูกผู้ชายอยู่แล้วไง แล้วทีนี้คือลูกชายเขาบอกว่าไม่ให้นี่ขาย แล้วเขาก็ตามใจลูกชายบอกว่าโอเคนะ งั้นก็ไม่ต้องขาย แล้ววันนี้ก็ไม่ให้นี่สต็อกเลย ไม่ให้นี่ขายเลยค่ะที่รัก สต็อกก็ไม่มีวันนี้ แล้วนี่ไม่รู้จะทำยังไง นี่ก็รับปากแฟนคลับไปแล้วว่าวันนี้จะจับรางวัลถูกไหม วันนี้ก็จับรางวัลไม่ได้ ไม่ได้โตมาด้วยกันก็เป็นแบบนี้ค่ะ ยิ่งโตมาคนละประเทศด้วยค่ะที่รัก แล้วก็ป๊าม้าก็เป็นคนรักผู้ชายมาก คือที่รักทุกคน ถ้าใครที่เป็นคนจีนนะก็รู้ใช่ไหมว่าผู้ชายเขารักแต่คน เขารักแต่ลูกชาย เขาไม่รักลูกสาวค่ะ คือเขาแบบเขาจะเข้าข้างแต่ผู้ชายหมดนะคะ เขาไม่เข้าข้างผู้หญิงค่ะ
那这个在说什么？
นี่ก็กุ้มใจเหมือนกัน 35 บาท ใช่ค่ะ ช่วยสั่งเองเลยนะคะ ราคาที่รักค่ะ เข้าใจนะคะที่รักค่ะ เราไม่ใช่ว่าเราไม่อยากขายนะคะที่รัก ไม่อยากขายหรอก ขายต่อ ขายของค่ะ คือเราอยากจะขายนะคะที่รัก แต่ตอนนี้ไม่มีจิตใจจะขายแล้วค่ะที่รัก เหนื่อยมากเลย เหนื่อยมากเลยค่ะที่รัก ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากขายค่ะที่รัก คือแบบ คือที่ห้าง
没有用，你这话说的够恶毒的。
我哪里说的怎么都？
我没说你啊，我说那个。
那你不是在说我，你说谁？我不知道你在说我吗？
我又没说
ไม่รู้เหรอว่าจะมาว่าเราฮะ
脑子这么不好使的。
ไม่ไหวเลยนะคะที่รักค่ะ คือไม่ใช่ว่าเราก็ไม่อยากไลฟ์นะคะที่รัก คือแบบ เหนื่อยอ่ะกุ้มใจอ่ะเพราะว่าคือวันนี้เราลงไลฟ์เสร็จแล้วเราก็จะไปคุยกับพ่อแม่กับป้ามาแล้วเราไม่รู้ว่าป้ามาจะว่ายังไงคือเขาก็เข้าข้างลูกชายตลอดแหละคนจีนก็เป็นแบบนี้ถูกไหมคะทุกคนจีนก็เป็นแบบนี้แหละเข้าข้างเด็กผู้ชาย
我跟你说，刚刚你不才是。
แล้วเราเป็นผู้หญิงเราก็พูดอะไรไม่ค่อยได้หรอก คือเราพูดอะไรไม่ค่อยได้อยู่แล้วกับที่รักอะ เราพูดไป ก็คงคิดว่าก็คงเป็นอย่างนั้นนะ คือ ไม่รู้จะพูดยังไง มึงเข้าข้างเด็กผู้ชายอยู่แล้วค่ะ เราก็รู้ว่าป้ามาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะลงไลฟ์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเคลียร์ เราจะเอาป้ามาหรือญาติพี่น้องมาเคลียร์กันแล้วเราแต่เราในใจเราก็รู้อยู่ดีแล้วแหละว่าเขาก็เข้าข้างผู้ชายนั่นแหละ คือเราเป็นผู้หญิงเราแบบไม่ค่อยได้พูดอะไรหรอกครับที่รักค่ะยิ่งเราแบบแม่เขาโตที่จีนเราโตที่ไทยด้วย คือแบบตั้งแต่เด็กๆอ่ะที่บ้านอ่ะ
姐姐，姐姐不，姐姐不准哭。
ขอบคุณค่ะที่ให้กำลังใจทุกคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่รัก
姐姐冷静一下。
关你什么事？你走开คือที่รักอะ ไปเลยแล้วเดี๋ยวเราขายเองเดี๋ยวเราคุยกับที่รักเองเลยไปเลยไม่ต้องมาอยู่นี่คือที่เราเป็นแบบนี้นะ
你到底卖不卖货？
คือว่าตอนเด็กๆอะ
你到底卖不卖货了？
คือไม่ใช่ว่าไม่อยากขายตอนนี้ไม่มีจิตใจขายแล้ว